สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ninja Sakura วันนี้เราก็จะมาสอนเปลี่ยนสีโบนะครับ เราเริ่มกันเลย เราใช้ทรงผมนี้นะครับ แล้วก็เราก็กดเปลี่ยนชุดที่ตู้เสื้อผ้าแล้วให้เราเปลี่ยนเป็นชุดเรนเจอร์นะครับ ชุดนี้เลย ทีนั้นเรากดไปที่ เมนู Chara Edit แล้วก็ Clothes Color มันก็จะมีสีให้เราเลือกให้เราเปลี่ยนสี ที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยนะครับ สมมติผมเป็นสี น้ำเงินใช่ไหมครับ ผมก็ลอง แล้วก็เราก็ลองเปลี่ยนชุดลองกลับดูนะครับ นี่ครับโบเราก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เอาผมทำให้ดูอีกแล้วนะครับ เปลี่ยนชุดเรนเจอร์ ไปที่เมนู Chara Edit Clothes Color แล้วก็สมมุติโบผมเป็นสีม่วง แล้วก็เปลี่ยนชุดกลับเป็นเหมือนเดิม สมมติเป็นชุดนินจาแล้วก็นี่ โบก็จะเป็นสีม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Ninja Sakura นะครับ Ninja Sakura ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ